วันนี้เราจะสอนวิธีการเติมแก๊สให้โคกนะครับนี่โคกใครที่ลืมปิดฝาแล้วกินค้างคืนไว้ส่วนใหญ่แก๊สมันจะหายครับมันจะไม่ซ่าครับดูสิครับเขย่าแล้วขดไม่ตึงนี่ครับไม่มีแก๊สออกมาเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะสอนวิธีแก้นะครับวิธีก็คือเราจะใช้อุปกรณ์แท้ประดิษฐ์ตัวนี้นะครับฝาโคกเอามาเจาะรูแบบนี้แล้วก็บางจะดใช้อันนี้คือ,อจุ๊บยางรถยนต์นะครับนี่ นี่นะครับอันนี้จุบยางรถยนต์ไม่ถึง10บาทครับส่วนอันนี้ก็คือที่เติมลมจักรยานด้วยแก๊ส CO2 อนะครับอันนี้ก็มีตั้งแต่ราคาไม่ถึงร้อยจนถึง400นะครับแล้วก็น,นี่ก็คือแก๊ CO ส CO2 สําหรับโซดานะครับอาแก๊สวิบคีไม่สามารถใช้ได้นะครับต้องแก๊สทำโซดาเท่านั้นหลอดละ10บาทวิธีก็คือเราจะเอาจุบยางรถยนต์เนี่ยสวมเข้าไปในขวดแบบนี้นะครับนี่รูที่เจาะต้องเป็นรูขนาดพอดีเท่ากันนะครับแล้วก็ใช้หลอดดูดน้ำเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ เพียงเท่านี้อุปกรณ์ไทบประดิษฐ์เติมแก,ก๊สก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับว่าใช้งานยังไงหลังจากสุบอุปกรณ์ตัวนี้แล้วให้เราทําการบีบขวดน,นะครับถ้าว่ามีอากาศเข้าให้เราทําการดึงจุบยางขึ้นนะครับนี่นะครับให้มันแน่นนี่ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวแก๊สมันจะออกครับและหลังจากชุบแล้วไม่มีอากาศรั่วก็ใช้อุปกรณ์เติมลมจักรยานสวมเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนการเติมแก๊สนะครับนี่บางจะเอียงขวดแบบนี้แล้วก็ใช้แก๊ส CO2 แทงเข้าไปแบบนี้นะครับก่อนแทงเนี่ยต้องหาอะไรมาครอบหลอดแก๊สตัวนี้ด้วยนะครับเพราะมันจะเย็นมากๆเลยครับเวลาเราแทงนี่นะครับจับเ็นเนี่ยล้วก็แทงเข้าไปแบบนี้ครับเห็นไหมครับฟองอากาศเริ่มมาแล้วอ่าถ้าหากว่าคุณแทงแรงๆเนี่ยแก๊สมันจะออกเรื่อยประมาณนี้ครับส่วนอันนี้เนี่ยแก๊สมันจะออกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางแทงไม่แรงพอ หลังจากเติมแก๊สเสร็จแล้วก็มาเคาะฟังเสียงกันนะครับนี่ครับเต็งตึงเลยครับอ่ะต่อไปนะครับให้ทําการเขย่าขวดสัก1020ทีนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักหานาทีอ่าตอนนี้ก็ได้เลิกเปิดแล้วนะครับอ่าแก๊สออกเลยเห็นไหมครับนี่กลับมาซ่าเหมือนเดิมเดี๋ยวบางจะทําการเทลงพื้นให้ดูนะครับว่ามันซ่าแค่ไหนนี่ครับฟองขึ้นเหมือนโคกใหม่เลยครับนี่อ่าต่อไปก็จะเทลงแก้วนะครับดูนะครับว่าซ่าแค่ไหนนะครับ นี่ฟองเหมือนคคกใหม่เลยครับเดี๋ยวจะเช็คความซ่าให้ดูนะครับดยการขยายแล้วก็เปิดฝานะครับนี่ต่างจากตอนแรกอย่างสิ้นเชิงเลยครับ